กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม คุณเคยเป็นริดสีดวงแล้วอายที่จะไปหาหมอไหม ถ้าใช่ หยุดก่อน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเพชรสังฆาต พืชบ้านๆที่หลายคนพูดถึง ช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงได้จริงหรือไม่ และงานวิจัยบอกอะไรบ้าง ดูจนจบ ผมมี สาม ข้อ checklist ก่อนซื้อให้ฟรี ที่จะช่วยคุณเลือกของที่มีคุณภาพ ไม่โดนหลอกแน่นอน วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแบบมีงานวิจัยรองรับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องยาสมุนไพรที่มีงานวิจัยจริง ๆ
โรคริดสีดวงทวารหรือ hemorrhoids เป็นปัญหาที่หลายคนอาย และไม่กล้าพูด แต่มีผู้ป่วยจำนวนมากที่มองหาวิธีบรรเทาด้วยสมุนไพร เพชรสังฆาตเป็นหนึ่งในสมุนไพรไทยที่มีการกล่าวถึงอย่างกว้างขวางว่า ช่วยบรรเทาอาการเลือดออก บวม และหลอดเลือดขอดที่ยื่นออกมา จนถูกนำมาศึกษาทางคลินิก และบรรจุในตำรับยาแผนไทย หรือมาตรฐานสมุนไพรของหน่วยงานสุขภาพบางแห่ง เพชรสังฆาตมีลักษณะ เป็นไม้เถาเลื้อย ลำเถาเป็นเหลี่ยม เห็นข้อตุ่มชัด มีน้ำยางขาว ภาคพื้นบ้าน ใช้เถาเป็นยาหลัก
ประวัติการใช้และตำรับยา เพชรสังฆาตมีการใช้มาแต่โบราณในตำรับไทยเพื่อแก้ปวด ขับลม แก้อาการบิด และเป็นที่รู้กันว่าใช้บรรเทาริดสีดวงทวารหนัก ในตำรับยาแผนโบราณของกระทรวงสาธารณสุข และตำราแพทย์แผนไทยต่างๆ
สารออกฤทธิ์และกลไกทางเภสัชวิทยาที่สำคัญเกี่ยวกับริดสีดวง งานวิจัยสรุปสารประกอบหลายชนิดในเพชรสังฆาตได้แก่ ฟลาโวนอยด์เช่น ควอเซติน รูติน คีโตสตีรอยด์ไตรเตอร์เปนอยด์เบต้าแคโรทีน วิตามินซี และไฟโตสตีรอลส์เช่น เบต้าซิโตสตีรอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และมีผลต่อแรงตึงตัวของหลอดเลือดดำ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการช่วยลดอาการบวมและเลือดออกของริดสีดวงบางกรณี สรุปกลไกที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการบรรเทาริดสีดวง กระตุ้นแรงตึงตัวของหลอดเลือดดำ ลดการคั่งของเลือดในหลอดเลือดบริเวณทวาร ทำให้อาการเลือดออกบวม ลดลง ลดการอักเสบ anti-inflammatory และต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดบวมและการระคายเคือง ฤทธิ์ต้านเชื้อหรือยับยั้งการบวมในแบบทดลองที่ทำในสัตว์และเซลล์ทดลองบางงาน
งานวิจัยและหลักฐานทางคลินิก สรุปเชิงปฏิบัติ มีการทดลองทางคลินิกแบบสุ่ม Double Blind Randomized Control Trial ที่ศึกษาสารสกัดจากเพชรสังฆาตในผู้ป่วยริดสีดวงทวาร พบว่าช่วยลดภาวะเลือดออก และอาการหลอดเลือดขอดที่ยื่นออกมาจากทวารได้ดี เมื่อเทียบก่อนหลังการรักษา และเมื่อเทียบกับยาบางชนิดตามการประเมินของผู้วิจัย รายละเอียดวิธีการ กลุ่มตัวอย่าง และระยะติดตาม โปรดดูเอกสารต้นฉบับ บทวิจารณ์งานวิจัย และสรุปทางเภสัชกรรมระบุว่า เพชรสังฆาตมีหลายงานศึกษาที่ชี้ฤทธิ์ต้านการอักเสบ กระตุ้น การหายของกระดูก และมีหลักฐานความปลอดภัยในขอบเขตการใช้ตามการศึกษาที่มี แม้จะต้องการงานขนาดใหญ่และมาตรฐานมากขึ้น ในงานวิจัยมีทั้งคุณภาพแตกต่างกัน ถึงจะมีผลบวก แต่ก็ยังต้องตีความด้วยความระมัดระวัง และไม่ควรทดแทนการรักษาเวชกรรม ในกรณีรุนแรง เช่น ริดสีดวงที่เลือดออกมาก ต้องเย็บ หรือมีภาวะแทรกซ้อน รูปแบบการใช้และการเตรียมที่พบในชีวิตจริง หมายเหตุ นี่คือรูปแบบที่พบในตำรับและผลิตภัณฑ์ทั่วไป ไม่ใช่คำสั่งแพทย์ การต้มหรือยาต้ม เถาแห้งหรือเถาสดต้มดื่ม หรือใช้ล้างบริเวณทวาร นิยมใช้ในตำรับผืนบ้าน ผงหรือแคปซูลแบบอาหารเสริมที่หาซื้อได้ทั่วไป สะดวกแต่คุณภาพขึ้นกับการสกัดและมาตรฐานการผลิต
ยาทาภายนอกหรือครีมผสม บางสูตรนำสารสกัดมาใส่ในครีม หรือขี้ผึ้งทาภายนอก เพื่อบรรเทาอาการระคายเคือง
การประคบล้าง ใช้ยาต้มเย็นสำหรับล้าง หรือต้มแล้วบีบแช่ผ้า เช็ดบริเวณทวาร วิธีพื้นบ้านที่แพร่หลาย แหล่งผลิตเชิงพาณิชย์มักจะมีสรรพคุณเป็น บรรเทาริดสีดวง แต่คุณภาพแตกต่างกันตามการตรวจวิเคราะห์ สารออกฤทธิ์ และมาตรฐานการผลิต คำถามที่มักพูดถึงกันบ่อยว่า เพชรสังฆาตช่วยริดสีดวงได้จริงแค่ไหน สรุปเชิงปฏิบัติ อาการที่มีแนวโน้มได้ผลดีกว่า ลดเลือดออกเล็กน้อยถึงปานกลาง ลดบวมหรืออาการระคายเคือง ช่วยให้หลอดเลือดมีแรงตึงมากขึ้น เวโนโทนิก จึงบรรเทาอาการของริดสีดวงระยะแรกถึงระยะกลางได้เป็นส่วนใหญ่ อาการที่ควรพบแพทย์ทันที เลือดออกมากจนอ่อนแรงหรือซีดมาก ริดสีดวงติดเชื้อหรือมีหนอง ลำไส้อุดตัน หรือมีอาการปวดรุนแรง ไม่ควรใช้สมุนไพรแทนการรักษาแพทย์ ด้านความปลอดภัย ข้อห้าม และปฏิสัมพันธ์ โดยรวมงานวิจัยหลายชิ้น รายงานว่าเพชรสังฆาตปลอดภัยในขอบเขตการใช้ปกติ และอาการไม่พึงประสงค์ร้ายแรงไม่ค่อยพบ แต่ก็มีรายงานผลข้างเคียงเล็กน้อย เช่น อาการทางระบบทางเดินอาหารในบางงาน ข้อควรระวัง ผู้ตั้งครรภ์และให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยง หรือปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ เพื่อรู้ข้อมูลที่เพียงพอ
คำแนะนำเชิงปฏิบัติสำหรับผู้ป่วย ถ้าอาการไม่รุนแรงและต้องการลองแนวทางสมุนไพร เลือกผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตที่มีการวิเคราะห์สารออกฤทธิ์หรือมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรก่อนใช้ หากเลือดออกมากหรืออาการรุนแรงให้พบแพทย์ทันที
เคล็ดลับ สาม ข้อก่อนซื้อเพชรสังฆาต หนึ่ง แหล่งที่มาชัดเจน มีชื่อพืชวิทยาศาสตร์ หรือ Cissus quadrangularis และแหล่งเพาะปลูกหรือผู้ผลิต สอง มีการวิเคราะห์สารออกฤทธิ์ ตรวจว่าแบรนด์มีการตรวจวิเคราะห์สารสำคัญ หรือ เอช พี แอล ซี Report สาม มาตรฐานการผลิต หรือการรับรองจากหน่วยงานสุขภาพหรือเภสัชกรรม
สรุปคือ เพชรสังฆาตมีงานวิจัยและกลไกที่ทำให้เป็นตัวเลือกในการบรรเทาอาการริดสีดวงในบางราย มีการทดลองแบบ Double Blind ที่ศึกษาสารสกัดจากเพชรสังฆาตในผู้ป่วยริดสีดวง พบว่าช่วยลดภาวะเลือดออก และอาการหลอดเลือดขอดที่ยื่นออกมาจากทวาร กล่าวคือ มีหลักฐานบางส่วนสนับสนุนการใช้จริง แต่ก็ยังต้องระวังและตีความงานวิจัยตามคุณภาพของการทดลอง ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง และเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐาน หากคุณชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรตัวไหน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี